ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยได้ไหมครับ ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ มาแม่สาวแก้มเรือทหารเรือมาแล้วอย่าหนีพี่แจ้วไปเลยแม่แก้วสาริกาเออเออเออช่วยกัน สุดยอดครับ ไม่พบกันมานานแม่ตาหวานอย่าหลบพี่จากน้องไปรบจึงไม่พบเจอหน้า พี่คิดถึงนางแบกรักพลางมาเผื่อไม่ยอดรักทับเรือเธออย่าเบื่อเลยนะ พี่กลับมาแล้วเสียงเจ้าเจ้าเรียกเจ้า แม่ดอกสะดาวพี่ขอให้เจ้าเมตตา แม่สาวแก้มเรืออ่ะ เอียนี่พี่แจ้วไปเลยแม่แก้วสาริกาเออเออเออ ดังๆ สุดยอดครับ จากน้องไปแรมปีพี่ไปรบเพื่อชาติมาเจอน้องตามนัดที่งานวัดดังว่า พี่ฝันถึงเธออยากพบเจอเธอนั้นพี่บนหาทุกวันใจปวนป่านฝันหา ยิ้มหน่อยเถิดน้องพี่ซื้อของมา ไม่ยอดยาใจมารักกันไหมแก้วตา แม่สาวแก้มเรือทหารเรือมาแล้วอย่าหนีพี่แจ้วไปเลยแม่แก้วสาริกาเออเออเออ โอ้แม่แก้วสาริกา พี่รักแต่นงพรานโปรดสงสารลูกประดูจะบอกน้องให้รู้ไม่ต้องชูลีลา นักรบคนจนพี่ต้องทนว้าเว กลับจากท้องทะเลมันว้าเวนักหนาแม่สโนบานเช้ วน้องคงเหงาเมื่อพี่แต่งกับลูกนาวีลูกของพี่เหมือนปลา รบกวนท่อนนี้นะครับ ให้ทุกท่านช่วยกันร้องดังๆพร้อมกันเตรียมตัวนะครับทั้งหมดเลยนะครับอ้าวสวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตรับพวงมาลัยก่อนแล้วกันนะฮะ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะโอ้โหมีแดนเซอร์ด้วยใช่ไหมครับจริงๆแล้วสมัครแดนเซอร์หน้าเวทีด้วยนะครับ เรียนเชิญได้เลยนะครับคุณแม่ครับคุณแม่ใช่ใช่ใช่อ่าคุณแม่เชิญครับ มาเลยครับคุณแม่อ่ะอ่ะปรบมือนะครับปรบมือตามจังหวะกันหน่อยมาอ่ะเฮ้ยเฮ้ย จ้าอ่ะ เดี๋ยวเราช่วยกันร้องท่อนฮุกดังๆพร้อมกันนะครับ เตรียมตัวนะครับมา แม่สาวแก้มเรือทหารเรือมาแล้วเอ้า โอ้แม่แก้วสาริกา อีกทีนึงมา แม่สาวแก้มเรือทหารเรือมาแล้วอย่าหนีพี่แจ้วไปเลยแม่แก้วสาริกาเออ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 เอ้า ขอบคุณครับ เอาคุณแม่เพิ่งออกมาเองอะ เอาอีกใช่ไหมครับแม่ ยังไม่เล้าใจจริงๆมีเพลงสนุกสนุกอีกเยอะเลยมากเลยนะครับคุณแม่ครับ ขอบคุณนะครับ อยู่จนจบไหมครับ มีเพลงสนุกอีกเยอะมากจากทหารเรือนะครับ เรียนเชิญนะครับถ้ามีเพลงเร็วออกมานะครับอ่าโอเคขอบคุณครับสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะครับโบ๊ท ปรัชญานะครับจากรายการเพลงเอกนะครับผมอีกหนึ่งอย่างคือเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนดุริยางค์ทหารเรือนะครับ ผมก็มีความภาคภูมิใจมากๆที่ได้มีโอกาสกลับมายืนอยู่ตรงหน้าวงดุริยางค์ราชนาวีอีกหนึ่งครั้ง นะครับเสียงที่ท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้นะครับไม่ว่าท่านจะเดินอยู่หรือว่ากำลังนั่งอยู่นี่คือเสียงจากทหารเรือนะครับแล้วก็ เป็นเขาเรียกเป็นโปรเจกต์ที่สำคัญมากที่เราเรียกว่าอะไรนะครับ The Series นะ ทหารเรือ The Series ใช่ไหมครับ อ่า หมายความว่าจะไม่มี อย่างเนี้ยแค่ครั้งเดียวเราจะมีอีกหลายๆครั้งนะครับยังไงฝากพี่น้องประชาชนนะครับถ้าได้ยินเสียงจากทหารเรือวงดุริยางค์ราชนาวีหรือว่าทหารเรือไปเล่นที่ไหนอย่าลืมมารำวงหรือว่ามาร่วมสนุกกันได้นะครับผม ได้ไหมครับ ได้เลยครับแม่ได้เลยขออนุญาตร้องเพลงตัวเองหน่อยนะครับแม่ เอาโอเคโอเคนะครับ ครับผมขออนุญาตนะครับ ซิงเกิลของโบ๊ทนะครับเพลงนี้เป็นเพลงประกอบละครเรื่องนางนาคสะใภ้พระโขนงทางช่อง Workpoint นะครับ ก็ชื่อเพลงว่ารอยยิ้มเธอในยามเช้าครับผมฝากไว้ด้วยนะครับเชิญรับชมรับฟังครับ แดดทอยอนสะท้อนในตา อาบทาบทาผ่านม่านหน้าตา สะท้อนเงาพลางพราวหยดน้ำค้าง รุ่งสางยังเคียง ข้างเธอ ตื่นจากฝัน เพียงหันมองไป ชื่นหัวใจ เพราะยิ้มของเธอ ไอ น้ำอุ่น อบอุ่นไอรัก เสมอพลันเพลอ นุ่มนวลเนิ่นนาน เธอคือความงดงามของยามเช้า คือเรื่องราวต่อเติมจากฝัน เธอคือความรักและความผูกพัน คือดอกไม้ เบ่งบานในหัวใจ ผ่านลมหนาวทุกเช้าด้วยกัน ผ่านพ้นคืนละวันเรื่อยไป เคียงข้างกัน ไม่มีวันร้างห่างไกลเอาหัวใจผูกไว้ กับเธอ เธอคือความงดงามของยามเช้า คือเรื่องราวต่อเติมจากฝัน เธอคือความรักและความผูกพัน คือดอกไม้ เบ่งบานในหัวใจ เธอคือความงดงามของยามเช้า คือเรื่องราวต่อเติมจากฝัน เธอคือความรักและความผูกพัน คือดอกไม้ เบ่งบาน ในหัวใจ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ร่วมสนุกกับทหารเรือนะครับยังมีเพลงเพราะๆอีกมากมายนะครับก็วันนี้ขอบคุณจริงๆครับจากโบ๊ท ปรัชญาเพลงเอกนะครับยังไงมีโอกาสเราจะได้พบกันอีก ในการแสดงของวงดุริยางค์ราชนาวีนะครับยังไงถ้ามีโอกาสโบ๊ทจะมารับใช้พี่น้องประชาชนเช่นเดียวกันนะครับก็ขอบคุณจริงๆครับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการแสดงของวงดุริยางค์ราชนาวีกองทัพเรือนะครับขอบคุณคร
ขอเสียงปัรบมือให้กับน้องโบ๊ทเพลงเอกครับ
บ
อ่า
น้องกัตครับ
บอกเลยว่าน้องนักร้องคนนี้นอกจากจะเสียงเพราะแล้วยังใจบุญด้วยร่วมคอนเสิร์ตกับสภากาชาดไทยหลายคอนเสิร์ตมากๆแล้วนะคะ
สุดยอดมากๆนะครับทำยังไงเราถึงจะได้พวงมาลัยแบบน้องเขามั่งอ่ะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ อ๋อ
ต้องร้องเพลงไหม
<laughs> ค่ะ
นะครับเอา